วันปีใหม่เมืองน่ะ คนในหมู่บ้านเขาเชื่อกันว่า จะมีปู่สังขารย่าสังขารถ่อแพล่องมาตามแม่น้ำ จะพาสิ่งไม่ดีต่างๆลอยไปตามแม่น้ำด้วย เพราะงั้นชาวบ้านก็จะไม่ลงไปว่ายน้ำกันในวันนั้นน่ะ